สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ดูถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลวันนี้ ดูวอลเลย์บอลสด ไทยปะทะเยอรมัน สนามแรกของลูกยางสาวไทย ศึกคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ทางช่อง workpoint ถ่ายทอดสดให้ดูกันแบบจุใจ ดูวอลเลย์บอลสดวอลเลย์บอลหญิง คัดเลือกโอลิมปิก 2024 สนามแรกของวอลเลย์บอลหญิงไทย พบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเยอรมัน ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงช่อง workpoint TV ช่อง 23 เท่านั้น เตรียมเชียร์ทีมตบสาวไทยกันให้สุดเสียง สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้บินลัดฟ้าออกเดินทางลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกที่ประเทศโปแลนด์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 โดยลูกยางสาวไทยอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับโปแลนด์เจ้าภาพ โคลัมเบีย เยอรมนี อิตาลี เกาหลีใต้ สโลวีเนีย และสหรัฐอเมริกา โดยจะประเดิมสนามนัดแรกวันที่ 16 กันยายนนี้ พบทีมชาติเยอรมันเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง ไทยเยอรมัน คัดเลือกโอลิมปิก 2024 workpoint ช่อง 23 และ AIS Play ทุกช่องทาง ตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย คัดโอลิมปิก 2024 วันที่ 16 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที เยอรมันพบไทย วันที่ 17 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบสหรัฐอเมริกาพบไทย วันที่ 19 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที อิตาลีพบไทย วันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 22 นาฬิกา 30 นาที โปแลนด์พบไทย วันที่ 22 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบสโลวีเนีย วันที่ 23 กันยายน 2566 ไทย เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบเกาหลีใต้ วันที่ 24 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบโคลัมเบีย ดูถ่ายทอดวอลเลย์บอลหญิงไทยเยอรมัน ช่อง workpoint 23 และ AIS Play ทุกช่องทาง สำหรับการดูออนไลน์ ลิงก์ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยเยอรมันต้องสมัครรับชมผ่านแอปพลิเคชัน VBTV ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ